อาจารย์
อ๋อครับสอบถามเกี่ยวกับว่าอย่างกรณีที่น้องถามเมื่อกี้ครับก็คือสมมติว่าเป็นว่า ถูกหลอกให้ไปขายของออนไลน์
อืม
ทีนี้เนี่ยพอจะได้เงินปุ๊บเป็นอีกแบบหนึ่งก็คือ จะให้เงินก็ได้แต่ว่าขอหาสมาชิกชวนเพื่อนมาเพิ่ม
อ่า
นิดหนึ่ง แล้วถ้าเกิดบางคนเอ๊ะทันก็จะไม่ทันชวนเพื่อนใช่ไหมครับแต่ว่าจะมีบางกรณีชวนเพื่อนมาลงทุนด้วย อย่างในกรณีนี้นะครับจะมีพอจะมีคำแนะนำให้คนที่ถูกหลอกไหมครับเพราะว่าเขาก็จะเริ่มเกิดกลัวความผิดว่าแบบเอ๊ะ ถ้าจะไปแจ้งความเขาจะมีความผิดด้วยไหมเพราะว่าเขาชวนเพื่อนแล้วเพื่อนดันลงทุนจ่ายเงินสำเร็จแล้วไปด้วยครับ
อ่าเป็นคนชวนใช่ อืม
ก็คือมันต้องดูตามรูปคดีของแต่ละคดีอย่างถ้าสมมติว่าน้องคนที่ชวนเสียหายด้วยคือเสียหายมาก่อนแล้ว
อืม
น้องก็คือหนึ่งในผู้เสียหายของคดีน้องส่วนเพื่อนน้องถ้าเกิดว่าไม่หลงเชื่ออ่ะน้องก็ไม่ไม่ไม่ได้มีความผิดอะไรแต่ถ้าเพื่อนหลงเชื่อแล้วโอนเงินไปแล้วอะค่ะ
ครับ ครับ
ส่วนใหญ่แล้วอะค่ะถ้าเป็นคดีของผู้กองเนี้ยค่ะก็จะต้องดูพยานหลักฐานแวดล้อมอย่างแชทสนทนาหรืออะไรก็แล้วแต่เราเราดูที่เจตนาแล้วเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาจะเป็นคนที่ตัดสินใจเองว่า
อืมครับ ครับ
จะเป็นผู้ต้องหาร่วมไหมหรือว่าสอบเป็นพยานก่อน
อืม
อ๋อ
แต่ส่วนใหญ่แล้วอะค่ะ การหลอกลวงผ่านทางออนไลน์หลักๆเลยคือตำรวจตามจากเส้นทางการเงิน
อืม
ก็คือเงินที่โอนไป
ครับ
แต่เพื่อนเพื่อนคนชวนอ่ะก็อาจจะถูกสอบไว้ในเป็นคดีอ่าเป็นคดีของคนที่เสียหายอีกคนนึงอะค่ะ
ครับ
ในฐานะพยาน
อ๋อ
ว่า
ครับ
จุดเริ่มต้นของการ รู้จักกลุ่มคนร้ายเนี่ยมาจากเพื่อนคนนี้แบบ
ครับ
อืม
ครับ
นี้ค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับผม
น่ามีอะไรถามไหม